ครับ
อย่าตีเข้าไปใกล้ซังที่มีนก เดี๋ยวโดนนก
เบอร์หกพันทำงานแล้วเบอร์หกพัน มีไซส์มีไซส์ พอได้อยู่
ปลาขึ้นแล้วไป
ปลาขึ้นแล้วครับไต่ ได้ครับ โอ้ย เรียบร้อย นับหนึ่ง ขอบคุณครับ รู้แล้วว่าปลา ขอตั้งใหม่ ไม่ได้ย้อนเออครับย้อนย้อนจริงๆเว้ย ย้อนจริง
เฮีย ด้วนไปแล้ว เฮีย กูด้วนไปแล้ว ไอ้เฮีย ครับรอกูด้วนเลย
ครับ ครับ ปลามาแล้วครับ ปลามาครับ โอเค นับสอง
เดี๋ยวผมตีเขา
ตัวน้อยไว้
ไหนสายไปไหน
เนี่ย
โอเค
เอาแล้ว
สี่ สี่แล้วตัวที่สี่แล้ว
มีการนับแต้มแข่งเข้าไปที่สี่นะ
ตัวที่สี่มาแล้วครับ ปลาตัวครับตัวที่สี่
เคศูนย์หนึ่งนะครับอยู่ในคอเลยนะครับ มั่นได้
ตัวที่สี่แล้วครับ พี่รัฐเบนเร็วหลบหน่อยพี่รัฐเดี๋ยวให้ไต่ตักตัวนึง ตัวที่สี่ครับ ไปไต่ขอตัว ไปมาแล้วครับตัวขอตัว
เดี๋ยวยกลอยน่าจะหลุดแล้วยกลอยครับนั่นลอยนั่นลอยอันตรายครับ
ครับ ครับ สี่
สี่แล้วเหรอ
เออ
เร็วเปล่า
สี่
นับผิดเปล่า
ไม่ได้ผิด
มันปลดไม่ทันแล้วครับ
สี่ตัว
ติ
ผมแบบหมายเดียวกลับบ้านอ่ะขี้เกียจวิ่งเยอะ
โอเคครับสี่
นี่ก็วิ่งเยอะนะ
ไม่ต้องลึก ไม่ต้องลึก
ปล่อยหน่อยเดียว
ทางนี้แหละพ่อ โอเค สี่ตัวครับเรือลำใหม่ไตตู่โดนโดน นะครับโดนกันจ้าจ้าครับ โดนกันจ้าครับ ครับ ไตตีครับไตตีตกเรือครับ
ทำไมมันไม่ปี๊ดเลยวะ เฮีย
โอ้โห
เฮ้ยปลามาวะ
ไอ้หลาม
หลามหลาม
หลาม อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วเดี๋ยวหลามแดง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เก็บ
เหยื่อเป็นกุ้งเลย
อ๋อตัวหลามแดง
อืม
ตัดได้ไหมตัดได้หน่อย ระวังตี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 ระวังตีระวัง
เขาน่าจะกินตรงนี้แล้วครับ
เฮ้ยพี่ได้ยังไงหลามอ่ะ โอ้โหพอเราไม่อยู่นี่เราสองชั้น
ทำหน้าที่แทนไง
ตั้งใหม่นะครับ
ครับ โอ้เหยื่อเป็นใบ
เหยื่อตาย
เหยื่อตาย
ถ้าหินตีก็ได้หลับ
อย่างนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
ผมยังไม่ยอมนะ
เลยโอ้โห เรามันสายอินทรีย์ไม่ใช่สายฉลาม
เดี๋ยวไอ้กู
ใหญ่ด้วย ต้องไซส์นี้
ไม่รู้ปลาอะไรไซส์ดีอยู่ น่าจะอินทรี
ผ่านมา นี่อะไร
เอาอินทรีตัวครับ ตัวที่เจ็ดครับ
เอาแบบ
เหรอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดินเดินข้างหลังครับ โอเคครับมาเดี๋ยวได้รอ รอ สวับเรียบร้อยครับ โอเคขอบคุณมากเจ้าขอบคุณครับ นี่แหละที่ต้องการอยากมัน เจ็ดตัวแล้วนะ
วันนี้วันนี้ผมยอมนี่
ไม่ยอมอะไรวะเด็กยังไม่ทันครึ่งวันเลยยอมแล้ว อุ้ยตายเมื่อกี้มันกินหน้าดินนะ มันกินหน้าดินนะฟันมาหน่อยเดียวแดกสองตัวเลย
ไม่ได้กินเหยื่อแล้วครับ
อ๋อ
เฮ้ยเอาหน้าดินมาตกไป
คุณเล่นนะครับ
โอเคครับ
หมดเยี่ยม เอาร้อยกรัมไหม เฮ้ยแปดสิบ
อืมกินลึกที่หาย กินลึก เพราะว่าเนี้ยเหยื่อปั่นแป๊บเดียวแดกสองไม้เลย อืมปั่นหน่อยเดียวกินเลยกินลึก
ต้องผมเจ็บนี่
มีมีอยู่ว่า
มันกินวุดวิดวุดวิดอยู่นะ ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัด
มันกินลึกนะ
ลึกดิปั่นมาจากหน้าดินหน่อยเดียวเอง
ผมเคาะหน้าดินดินมับ ได้ได้ ไม่กิน
โอ้โหแน่นอนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชายคนนี้
ดีว่ะสายดีว่ะ สายดีว่ะ เอ้ยดีว่ะ
เราแค่แค่ไปลงนาน ผิดฤดูค่อยไปลง
อะไรนะครับ
ผิดฤดูค่อยไปลง
เบอร์หกพันครับเบอร์หกพันเอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
ปล่อยแล้วถ้าตีปล่อยปลาอีกแล้วนะพร
เออ
คู่นะครับ
ได้ครับ
ข้างบนก็สี่ตา
โอ้ยผมมีผมมีมาเป็นร้อยเลยเดี๋ยวใส่หมดเลย
ข้างล่าง ข้างข้างข้างล่างสามทางก็ห้อย
อย่าบอก
ห้อยสปิกลิงลงไปครับ
คนแก่นะครับ
สาย
คนแก่ครับ
สายใครวะ
ปลากินอยู่ใกล้ใกล้ดินเลยนะ
เดินครับเดินครับ
ครับ ปลาซ้ายปลาซ้าย
เฮ้ยผ่านแล้ว
ยัง
รอดไหม
ไม่ได้รอดข้าม
ปากคุ้มนะ
เลย
กินตอนเราหยุดเนี่ย
อืม ปลาตัวครับปลาตัว อินทรีครับ
ข้างหน้าก็ผูกกันใหญ่ผูกไม่หยุด
เอาเอาเลยครับ เอาเลยครับตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ
โอ้ยมีมี
เดี๋ยวให้ไปก่อนเลย
เอาเป็ด อ่า โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับ big size big ครับไซส์นี้ครับ มันต้องอย่างนี้ โอ้โห
ตีเล่นอะไรอ่ะ
โอ้โห
เล่นในดอก
แปด
แล้ว
โอ้โห มันต้องอย่างนี้ ไม่กล้าถ่ายเหยื่อ เหยื่อตัวนี้ถ่ายไม่ได้ฮะโอเคครับ สวยสวยครับมาผมเองผมจัดให้ ไปจ้ะ อุ้ยไซส์ดีว่ะ แน่นแน่น ไซส์แน่น ดำเข้าไป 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 สู้ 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 สู้ไอ้ดอแน่เลยวะไม่ดิ้นเลยวะ
หนีมา
หึ
นั่นมาแล้ว
ไอ้ดอใหญ่
เราใหญ่ที่นั่นเป็นซีน
อ๋อ
เป็นซีนเห็นเลย
ไปเดี๋ยวพี่
ติดหน่อยเดียว
เหรอ
วางที่
ติดหน่อยเดียวตู
ที่ติดเงี้ยงเดียวนิดเดียว
ติดยับเงี้ยเดียว
โอเค ว้า
ยับหน่อยเดียว
จัดไป
สายสาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจกำลังจะกินอีกแล้วเว้ยเอ้ยขายเปล่าคันเนี้ย